ถ้าบ่เช็ค หัวมาไป เวลาเขาไปโหลดแล้วมันมีปัญหา บางเทื่อเจ้าหน้าที่เพิ่นบ่ให้โหลด ต้องเอารถออกมาปะยางก่อน ไม่รั่ว ไม่รั่ว แต่เฮาก็เช็คมันมีรอย เวลาเฮาจอดดนๆ นะ เพราะว่ารถมันหลายนะครับ จอดติดกัน เพื่อเขาเจ้าถอยมาเกี่ยวกับเฮา มีไฟแตกบ่ ถ้าเกิดเฮาบ่ตรวจสอบก่อนไปวิ่งงาน ความผิดสิเป็นมาโทษเฮาเลยนะ ว่าเฮาบ่ตรวจสอบก่อนเอารถไปวิ่งงานนะครับ